คลิปวิดีโอนำเสนอรายวิชา AN 1303กายวิภาคศาสตร์เชิงระบบค่ะ เรื่องระบบปัสสาวะ หรือ The Urinary System ค่ะ จัดทำโดยนางสาว Surattana Dangcharone รหัสนักศึกษา 640884 ค่ะ คณะเทคนิคการแพทย์ นำเสนออาจารย์ประจำกลุ่มกายวิภาคศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ระบบปัสสาวะ ควบคุมสมดุลระหว่างน้ำกับอิเล็กโทรไลต์ในเลือด และขับของเสียที่เป็นผลผลิตจากกระบวนการเผาผลาญออกไปจากร่างกายค่ะ ในส่วนของไตนะคะ หรือ kidney ตั้งอยู่ที่ผนังส่วนหลังของช่องท้อง ไตแต่ละอันจะขนาบอยู่ด้านข้างของกระดูกสันหลัง โดยไตข้างขวาจะอยู่ต่ำกว่าข้างซ้ายเล็กน้อยค่ะ และบนไตแต่ละข้างจะมีต่อมหมวกไตซ้อนอยู่ค่ะ ไตแต่ละข้างมีเนื้อเยื่อชั้นนอก หรือที่เรียกว่าคอร์เทกซ์ค่ะ และชั้นในที่เรียกว่าเมดัลลาค่ะ โดยเนื้อเยื่อชั้นนอกเป็นส่วนที่ทำหน้าที่ในการกรองโดยหน่วยกรองค่ะ ส่วนชั้นในนั้นจะประกอบด้วยกลีบไตอยู่มากกว่าเป็น 10 หน่วยค่ะ ซึ่งภายในกลีบไตจะมีท่อสำหรับเก็บปัสสาวะที่ผลิตขึ้นโดยหน่วยกรองของชั้นนอกค่ะ หน้าที่ของปัสสาวะของไตเป็นกระบวนการกำจัดของเสีย ที่เป็นผลผลิตจากกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย เช่นยูเรียค่ะ ระบบปัสสาวะเพศชายนะคะ Male urinary system ค่ะ ระบบปัสสาวะเพศชายประกอบด้วยไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ ซึ่งเป็นทั้งช่องทางเดินปัสสาวะและอสุจิค่ะ ท่อไต the ureter ต่อจากกรวยไต renal pelvis มีลักษณะเป็นท่อกล้ามเนื้อค่ะ ทำหน้าที่ขนส่งปัสสาวะไปกระเพาะปัสสาวะค่ะ รู้หรือไม่ ไตใช้หน่วยกรองไตมากกว่า 2 ล้านหน่วยทำหน้าที่กรองเลือดในแต่ละวัน ด้วยความสามารถของหน่วยกรองในการกรองเลือดร่างกายจึงได้เลือดมากกว่าร้อยละ 99 กลับไปใช้ค่ะ ท่อปัสสาวะเพศชาย เป็นท่อกล้ามเนื้อที่มีบทบาททั้งในระบบปัสสาวะและระบบสืบพันธุ์ค่ะ เป็นทางผ่านของท่อปัสสาวะและอสุจิค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือกลีบไตหรือเมดัลลาค่ะ ในส่วนของตรงนี้ เรียกว่ากิ่งกรวยไตค่ะ หรือ minor calyx อันนี้ คือเนื้อไตชั้นนอกค่ะ renal cortex ค่ะ กลีบไตหรือเมดัลลานะคะ คือ renal pyramid medulla ค่ะ ใช่ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ คือ กรวยไต renal pelvis ค่ะ อันนี้นะคะ คือหลอดเลือดดำไตค่ะ renal vein ส่วนอันนี้เรียกว่าหลอดเลือดแดงไตข้างซ้ายค่ะ left renal artery ค่ะ ถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นไตข้างขวานะคะ right kidney ค่ะ อันนี้ left kidney ค่ะ นี่นะคะ left kidney ไตข้างซ้ายค่ะ อันนี้เรียกว่า หลอดเลือดเวนาคาวาด้านล่างค่ะ หรือ inferior vena cava ค่ะ อันนี้จะเป็น หลอดเลือดสะโพกนะคะ Common Iliac Artery ค่ะ หรือ Common Iliac Artery ค่ะ ตรงนี้เรียกว่า รูเปิดทางเดินปัสสาวะค่ะ ส่วนนี้เป็น อัณฑะค่ะ ขอบคุณค่ะ